มาอัปเดตพาราในตลาดหลักทรัพย์นะคะว่าณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคู่วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเปิดมาสามสนามนะคะมีสนามไก่ทองอินเตอร์สนามเทิดไทยซิตี้แล้วก็สนามแก้วโคกวดนั่นเองค่ะไปที่คู่เอกประจำรายการที่สนามไก่ทองอินเตอร์กันก่อนเลยนะคะคู่นี้ค่ะเป็นการเจอกันนะคะระหว่างซุ้มจิโกหัวรอบอยสังกัดเดชเทิงเพชรสีทองนะคะที่เจอกับทางด้านเพชรนำโชคนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะทางด้านจิโกหัวรอบอยนะคะนำอยู่ที่ สิบเอ็ด แปด ค่ะเพชรนำโชคนะคะรองอยู่ที่ ห้าสี่ นั่นเองค่ะคู่นี้นะคะชิงเงินรางวัลสูงนะคะ ยี่สิบจุดสอง เอ็ม ค่ะไปกันต่อนะคะสำหรับคู่ที่สนามเทิดไทยซิตี้นะคะระหว่างทางด้าน พี เอส ซี สังกัดซุปเปอร์เจียงนะคะที่เจอกับทางด้านซุ้มปอณัฐนิตนะคะอันนี้เป็นนัดแก้มือกันนะคะชิง สี่จุดสี่ เอ็ม ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางด้านซุปเปอร์เจียงนะคะนำอยู่ที่ สามสอง ค่ะปอณัฐนิตรองอยู่ที่ ห้าสี่ นั่นเองค่ะต่อมานะคะสำหรับนัดประวัติศาสตร์นัดใหญ่นะคะในวันอาทิตย์นี้ค่ะที่สนามแก้วโคกวดนะคะระหว่างซุ้มบ้านสวนน้องบีไว้ค่ะที่เจอกับทางด้านซุ้มน้องลิชาฟาร์มนะคะตอนนี้นะคะอยู่เสมอไหนเสมอกันนะคะพี่ๆนี่ก็คือพารานะตอนนี้นะคะสำหรับตอนนี้ก็คือเปิดทุกคู่ทุกสนามแล้วนะคะพี่ๆเข้าไปกดกันได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเอ่ออัปเดตพาราคู่เอกนะคะประจำสนามแต่ละสนามให้พี่ๆฟังแล้วกันนะคะก็ตอนนี้นะคะพารานะคะจะมีขยับขึ้นขยับลงนะคะจนกว่าไก่จะชนจริงเลยใคร เอฟ ซี ใครนะคะเข้าไปกดกันได้เลยนะคะ